สวัสดีครับท่านผู้ชมที่รักและเคารพทุกท่านครับ กลับมาพบกันอีกแล้วนะครับ กับกระผม สมบัติขายที่ดิน วันนี้จะพาท่านผู้ชม มาชมที่ดิน ในพื้นที่อำเภอหนองเสือ จังหวัดปทุมธานีที่ตรงนี้แหละครับ ที่ที่ผมยืนตรงนี้นะครับ ก็จะเป็นโครงการบ้านสวนคลอง 10 กมที่ 5.5 เป็นโครงการที่สมบูรณ์แบบที่สุดในย่านหนองเสือ ฉะนั้นแล้วนะครับท่านเห็นไหมฮะ สายไฟนะครับ ถนนคอนกรีตกว้าง 12 เมตร สาธารณูปโภคท่อระบายน้ำมีให้หมดแล้ว น้ำไฟพร้อมถนนสวยงามมาก 12 เมตร เราจะไปดูที่ว่าที่ดินแปลงนี้นั้น นะมีกี่แปลงนะครับและอย่างไรบ้างนะฮะส่วนที่ผมยืนอยู่นะครับ จะเป็นในส่วนของ ฝั่งตรงข้ามฝั่งนี้นะครับ ก็จะเป็นในส่วนของโซน F โซน F จะมีอยู่ทั้งหมด 15 แปลงด้วยกันนะครับ และก็ฝั่งตรงนี้จะเป็นในส่วนของโซน E โซน E นั้นจะมีอยู่ 8 แปลง โซน E ก็จะหันหน้าไปทางด้านทิศใต้ เดี๋ยวเราไปชมกันนะครับว่าโซน E ทั้ง 8 แปลงนั้น มีแต่ละแปลงนั้น อยู่ตรงไหนอย่างไร และสามารถที่จะมาเดี่ยวหรือมาเป็นแพ็คหรือมาจะเป็นหมู่คณะมีญาติพี่น้องทั้งหมดมาอยู่ที่ตรงนี้แล้ว เป็นอย่างไรบ้าง เดี๋ยวเราไปดูพร้อมๆกันเลยครับ ท่านผู้ชมครับ ธงปลิวไสวนะครับ ตรงนี้ธงสีชมพูก็จะเป็นในส่วนของเนี่ยตรงนี้แหละครับนะก็จะเป็นแนวเขตของที่ดินในส่วนของ E1 นะครับหน้าแปลงก็จะหันหน้าไปทางด้านทิศใต้ กว้าง ประมาณ 12 เมตร และก็ยาวลึกลงไปท้ายแปลงก็ 21 เมตรครับ E1 นะครับเนื้อที่ก็ 62.5 ตารางวา ถัดมาก็จะเป็นในส่วนของ E2 เนื้อที่เหมือนกันครับ 62.5 ตารางวา ที่ดินทุกแปลงของเรานะครับ ในโครงการบ้านสวนคลอง 10 ก็สามารถที่จะมาจับจองเป็นเจ้าของได้นะครับ ทั้งเงินสดและเงินผ่อน ผ่อนก็ผ่อนนานถึง 3 ปีนะครับ เงินดาวเพียงแค่ 30,000 บาทเท่านั้นก็สามารถที่จะเป็นเจ้าของแปลงที่ดินได้แล้ว ยังไงนะครับ เปิดให้เขาชมพื้นที่จริงนะครับ ในวันที่ 24-25 มิถุนายนนี้ และก็จะเปิดขายกันทั่วโลก ให้จับจองเป็นเจ้าของกันในวันที่ 26 มิถุนายนนี้ครับ มาก่อนมีสิทธิ์เลือกก่อน มาหลังก็ ให้เป็นไปตามสิทธิ์ที่เราได้รับครับ มาเรื่อยๆนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นในส่วนของ E5 นะครับ เนื้อที่ 62.5 ตารางวา ที่ดินก็จะเป็นแบบนี้แหละครับ ก็จะมีเพื่อนบ้านของเรานะครับ ด้านท้ายแปลงก็มาอยู่ก่อนหน้าแล้ว ฉะนั้นแล้วอยู่ตรงนี้ไม่มีเหงาไม่มีเปลี่ยวอย่างแน่นอน ยังไงก็ฝากท่านผู้ชมไว้ด้วยนะครับ แล้วก็จะตามด้วย E6 โซน E นะครับจะมีทั้งหมด 8 แปลงด้วยกัน อยู่ติดกันเลยครับท่านผู้ชมท่านใดที่กำลังมองหาแปลงที่ดินที่อยู่ไม่ไกลกรุงเทพแล้วก็มีเนื้อที่ ขนาด 62.5 ตารางวานะครับสร้างบ้านหลังหนึ่งแล้วที่เหลือก็สามารถที่จะปลูกผักทำรั้ว พืชผักสวนครัวรั้วกินได้ก็ลองแวะมาดูที่ดินแปลงนี้ คลิปนี้นะครับมาอัปเดตให้ท่านผู้ชม ได้ดูกันว่าที่ดินของเราที่หลังจาก clearing พื้นที่แล้วเป็นอย่างไรบ้าง ฝากไปด้วยนะครับฝากกดติดตามกดไลค์กดกระดิ่งกดแชร์ให้กับสมบัติขายที่ดินแล้วก็ติดตามชมทางเพจแล้วก็ ทาง YouTube ทุกช่องทางครับสมบัติขายที่ดินฝากไว้ด้วยครับสนใจก็สามารถติดต่อขอรายละเอียดสอบถามเพิ่มเติมได้นะครับ 0886531931 ยังไงเดี๋ยวเจอกันวันที่ 26 ครับ ขอบคุณมากครับดูแลสุขภาพด้วยสวัสดีครับ